ใช่
งั้น
เห็นแล้ว
บวกสอง <laughs> แล้วก็ถ้าไม้ตาย บวกสี่ เราจะเป็น
ตัวเตี้ยเกิน
เป็น Zhongli ดีกว่า อืม จั่วการ์ด เดี๋ยว อ๋อ ตอนนี้เป็นเจ็ดเหรอ ก็ลง ลงอันนี้ไปสิ ลงไงอ่ะ
เอาไปไว้หยิบเอาไปไว้ข้างหน้าได้ไหม มาใส่
อ่า ไง ไง โห เลขอะไรกัน แปดสีเหลืองงั้นเหรอ งั้นฉันขอใช้การ์ดใบนี้ เก้ายังไงล่ะ ฮ่าฮ่า เข้ามา ไม่มีสินะ หนานี้
ขอโทษ
ฉันโดนหยุดเวลาอย่างนั้นเหรอ เออ อะไรกัน มาถึงก็หักหลังกันแล้ว ไม่น่าเลย เอานี่ไป หก ชาแวบ อะไร
อ๋อตาเรา
อ้าว เอาใส่หกไปแล้วนี่ ยังไงวะ <laughs> อ๋อ บวกสองแล้วยัง ยังไม่ได้เปลี่ยนคนใช่ป่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็ draw โอเรโนเทิร์น
ค่อยๆจั่วไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ ก็ไม่มีไง เออ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ขอเล่นมาก จบแล้ว
โอเคเหลือให้โทษโทษที
เฮ้ย สิบเอ็ดใบแล้วนะ สิบเอ็ดใบแล้วนะ เฮ้ย มีว่ะ สี่ลาย สี่ลาย เขียวเหรอ อันหนึ่งนะ ใช้การ์ดใบนี้แล้วกัน ฟลุป สลับกัน แล้วเราต้องเล่นต่อใช่ป่ะ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ตาเราตาเรา
อ๋อ โอเค โอเค สีฟ้าอย่างนั้นเหรอ ได้เลย ขอใช้ท่าไม้ตาย หยุดเวลา
เอาแล้ว
แล้วก็ขอใช้ท่าไม้ตายต่อ หยุดเวลา แล้วก็ขอใช้ท่าไม้ตาย ท่าที่สาม บวกสี่
โอ้ no
ฉันขอเลือกสี แดง ฮ่าฮ่า ฉันเหลือสามใบแล้วนะ <laughs>
ลงลงก่อน
เอ๊ะเราต้องลงก่อนเหรอ
ใช่ใช่
เราต้องกด UNO ก่อนหรือว่าเราต้องกดที่หลัง
กดก่อนแล้วค่อยวาง
UNO เอาล่ะ ฉันลงสาม
ถ้ากดตอนที่แบบเหลือสองใบแล้วจะลงใบหนึ่งอะ
ไม่นะ ไม่นะ น้ำมันเลขแปดสินะ ขอร้อง เฮ้ยได้แล้ว นี่ไง ฮ่าฮ่า จงร่ำร้อง อะไรกันเลขเจ็ดอย่างนั้นเหรอ เวลา เราต้องเก็บการ์ดใบนี้ไว้ ไม่ได้ รอ เฮ้ยช่างโชคชะตาจริงๆนี่แหละ เท่าไหร่กี่ใบสิบใบเลยเหรอ <laughs> เยี่ยมไปเลย เออหนานี้ โดนจุดเวลา เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่มันร้ายเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ ไม่ขอร้องเสีย เกือบแล้ว
เอาว่าค่ะเหลือสิบใบกันเถอะ
เฮ้ย เอาเลขแห่ง ความแข็งแกร่งไป เก้า เฮ้ยเขาเหลือเจ็ดใบ แปดใบแล้ว
โอ้ no
เก้าใบ จงเก้าใบซะ เออเขามี เขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเหรอ ไม่นะฉันไม่ให้เปลี่ยนเป็นสีแดงหรอกนะจงเป็นสีเขียวเหมือนเดิม
ไม่
<laughs> ฟิลนี้ฉันยึด <laughs> ต้องเป็นสีเขียวเท่านั้น อะไรกัน
ไม่ได้
เขายังมีก้าวสีแดงอยู่อีกเหรอ ป้าน่าแต่ว่าฉันก็มีสีแดงเหมือนกัน เอาไป <laughs> เขาเหลือแปดใบ ไม่นะ เลขหกสีแดง ฉันต้องดอเหรอ โอ้ ช่างโชคชะตาจริงๆ เปลี่ยนสี <laughs>
ขอบคุณ
ไม่ ฉันจะร้องไห้แล้วนะอ้า อ้าสิบใบแล้วเหรอเนี่ย อะไรกัน
เกมทำลายมิตรภาพ
อ๋อ แม่งเอ้ยเก้าใบแล้วเนี่ย <laughs> จูกาสินั่นแหละ เฮ้ย ไม่นะ
ครั้งเดียวพอ
ช่างโชคดีเสียจริง เลขหนึ่งเหรอ ชิ รับนี่ไป แปดยังไงล่ะ <laughs>
ไม่นะ
ฮ่าจัวไป ใบที่หกแล้ว อย่ามาบวกกันนะชอบบวกอ่ะ ทำกันได้ลงคอ สามเหรอ
อ่า
ฉันรู้ว่าเจ้าไม่นะ นี่มันกัด เปลี่ยนสี ฮ่าฮ่า จงร่ำร้อง เออนานี้ ถ้าฉันก็มีเหมือนกัน <laughs> เอาล่ะ เกมนี้ฉันต้องชนะ อย่าบอกนะบวกสองไม่ เลขสองงั้นเหรอ ฉันไม่มี ฉันไม่มีไม่นะ อึช เอาไป เขาเหลือ เอ้ยเอ้ยสี่ใบเท่ากันแล้ว จะบอกนะว่ามีอ่ะ ให้ตายสิ เกมจะยืดเยื้อไปไหน อ่าเขาจั่วเพิ่ม อ่าเขาจั่วเพิ่ม
ไม่นะ
<laughs> ดีใจ จงจั่วเพิ่มซะสิ นั่นแหละ เจ็ดไปแล้ว <laughs>
ทำแล้วเลยสิ
สะใจมากเลยอะ ในที่สุดเดี๋ยวนานี้ เลือกสีแดงเหรองั้นเหรอ โดดข้าม ไม่นะ อย่าลำนาน ไม่ ห้า ชิ ไม่ให้เล่นสีแดงหรอกนะ อย่าคิดว่าสบายไปหน่อยเลย เออ นานี้ เจ้าเหลือในมือกี่ใบ ห้าใบงั้นเหรอ งั้นฉันขอลำมั่งนะ อ่ะ ไม่ใช่เทิร์นฉันเหรอ
อ้าวตายแล้ว
เอาแล้วการ์ดที่ อ๋อ ไม่นะ การ์ดหาย การ์ดล่วงหายไปไหน
ไม่กด reset ได้
อ๋อ reset ได้เหรอ
เหมือนมันการ์ดเราจะกลับมา
ฟึบ มา อันนี้เป็น อันนี้ อันนี้ตาใครอ่ะ
ตาตาคุณนะ
อันนี้มันสีเขียว เพราะฉะนั้น เอาเจ็ดไป <laughs> เกมนี้มันจะยื้อเกินไปแล้วนะ เจ้าก็มีเจ็ดเหมือนกันเนี่ยเหรอ จงรับความบวกสอง แล้วเราต้องเล่น
ไม่นะ
แล้วเราต้องเล่นต่อใช่ป่ะ
ใช่
งั้น
เห็นนะ
บวกสอง <laughs> แล้วก็ถ้าไม้ตาย บวกสี่ แล้วก็ฉันขอเลือกสีเหลือง อันนี้ตาใคร ตาเราปะ อ่าใช่ อ่าแปด <laughs> สิบเอ็ดใบ <laughs> โดน โดนคอมโบลำไปสิ เขาก็มีนะ ไม่ได้ ต้องใช้การ์ดใบนี้ ในมือฉันน่ะ ไม่นะ ไม่ <laughs> โอ้โห ขอจบสักทีเถอะ
Two thousand years later.
เดี๋ยวนะ สีเขียวเหรอ เวลาฮ่า ช่างเป็นดวงที่ดีจริงๆเลย เมื่อกี้เราลืมกดยูโน่อย่างนั้นเหรอ ไม่นะ โอกาสชนะของเรา ใครเขาให้ใช้สีฟ้ากัน อย่าบวกสองไม่ โอ้ย แม่ง มีสีฟ้าเฉยเลย เวละ ขอร้องล่ะ ไม่ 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 ขอร้องล่ะ ขอเลขสี่
มาซะดี
เฮ้ย ออกเถอะ สีฟ้าหรือเลขสี่ก็ได้ นี่ไง ไม่ให้เก้าใบเฉยเลย อ้อ ฮ่า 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 สีแดงงั้นเหรอ เอานี่ไป <laughs> ฮะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห แดม จงรีบปวดหัวกับสิ่งนี้
ๆโอ้
เฮ้ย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  ไม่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 ให้ชนะ เจ้าไม่มีสีเหลืองไม่ใช่เหรอ เอาไป <laughs> อย่าบอกนะโจได้นะ เออเออสี่สี่ เออห้า
ไม่นะ
หกหกหกเอ้ยต้องต้องสิบแล้วต้องสิบแล้ว เออ
ออกเลขสามไปสิ
เออเออแปด เฮ้ยดูดูแล้วทรมานอ่ะ
ทำไมไม่เอาออกง่าย
ten thousand year later เฮ้ยสิบเอ็ดใบแล้วเหรอ เฮ้ย โอเคเขาได้แล้วนะครับ เป็นเลขหก เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาไม่มีสีเหลืองไม่ใช่เหรอ เอาไป ใช่ไหม จงไม่มีสีเหลืองเถอะ บล็อกสามเด้งเลยนะ มันลงพร้อมกันได้นะ สีฟ้าเหรอ เก้า เดี๋ยวเราเล่นต่อไม่ได้ ทำน้ำไปก่อน หกแดง เจ็ด <laughs> ผู้ชนะนะ มีคนเดียวเท่านั้น เลขอะไร ห้า ห้า จงเป็นสีเหลือง
ๆอยากรอบ
ไม่ แม่งเอ้ย จงเป็นสีเหลืองสิ หนึ่งเหรอ ใช่แล้ว จงเป็นสีเหลือง <laughs> จัว จงเป็นสีเหลือง แค่เป็นสีโปรดเราแล้ว อื ม <laughs> เอาละขอยูโน่ แล้วก็แปะลงไป ฉันจะไม่ทำผิดพลาดครั้งที่สองหรอกนะ ไม่ แม่งเอ้ยมัน เออเอ้ยเดี๋ยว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 ต้องกดยูโน่ก่อน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแม่งขึ้นมาสามใบ มา ขอร้องละขอให้เป็นเลขนี้เถอะ ขอให้เป็นเลขนี้เถอะหนึ่งในเก้าอ่ะ เดี๋ยวนะ ตาชั้นนั้นเหรอ เอ้ยเรากดยูโน่ไปแล้วนะใช่ไหม แล้วก็ปิดฉาก <laughs> เย้ เย้จับมือครับคุณเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดที่ผมเคยเจอมาเลยแม่งให้บวกเก่งชิบหาย
ยังตึง
อย่างตึงมันต้องเล่นหลายคนถึงจะสนุกแต่ เล่นอย่างนี้ก็สนุก <laughs>